โอ้ไม่กล้าขาบพลิก อย่าตุกติกเลยควันตา ตัวจะดำก็หามีใจตามช้าใจดำเสียเมื่อไร ขอจับจอง ชุดเล็กเสียงดีมาก ทดสอบทดสอบนี่เสียงหวานมากทดสอบ ใช้ mix จาก Expo Audio Mix สิบสอง นะครับ ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ได้ mix ตัวใหญ่ขนาดนี้เลย แล้วก็มีลำโพง River แอล ดับเบิลยู สิบสอง สองข้างต่อจาก mix ออกมา ด้วยสวัสดีครับทดสอบนี่อันนี้เราก็มีเอฟเฟกต์อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ เป็นระบบสเตอริโอเลย อันนี้ดังข้างนี้ข้างเดียว อันนี้ดังข้างนี้นะครับ ทุกวันนี้เราเปิด YouTube ร้องเพลงเอา วันนี้เราใช้กล่องบลูทูธเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างทีวีกับมิกเซอร์นะครับ เป็นตัว FiiO นะครับ สองพันกว่าบาท มีเขียนว่านี่ Hi-Res Audio เนี่ยรับประกันว่าเสียงดีแน่นอน ต่อบลูทูธในโทรศัพท์ก็ได้ ต่อจาก optical หรือว่า fiber optic จากทีวีก็ได้ อันนี้คือเส้นใยแก้วเรืองแสงนะครับ ไม่ใช่สายธรรมดา เอาสัญญาณจากตัวเนี้ยเข้ามาที่ mix อีกทีหนึ่งเป็นเสมือนตัวรวมสัญญาณ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไมโครโฟนที่ลองใช้ดูนะครับ มี สอง รุ่น อันนี้ สามร้อยแปดสิบ บาท เอ็น ที เอส อันนี้ เก้าร้อยสิบเก้า บาทนะครับ Relacast เอส เอ็ม สามร้อย แล้วแต่ว่าจะชอบเสียงแบบไหนนะครับ ใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ